เรื่องหนึ่งเรื่องโฟที่เราไปเมนเขาแล้วเขาช็อตกลับ
ครับ <laughs> จริง ๆ ด่ากันแรงกว่านี้อีกนะ <laughs> ปกติ
หรอ
พี่เชื่อ
ปกตินี่คือด่ากันแรงกว่านี้อีกนะครับนี่คือ
ที่แบบไม่ออกสื่อใช่ไหม
นี่คือเบามากเลยครับใช่
เออ
แสดงว่าเรารู้ว่าถ้าเมนไปอย่างนั้นแน่นอนมันจะต้อง
ได้กลับมา
อยากโดนด่า
คือชอบ
<laughs> วอนครับ
คือชอบท้าทายระบบเขามากเลยเหรอ
โอ้เป็นงี้มาตลอดอยู่แล้วครับ ไม่เคยคุยกันดีอยู่แล้วครับ
ก็คือตั้งแต่ตอนที่คบกันกับตอนเลิกหลังเลิกกันก็เป็นอย่างนี้
ก็ด่าเหมือนกันนะฮะ <laughs> ก็เหมือนเดิม <laughs> ใช่ด่าเหมือนเดิมครับ
เอ็นดูอ่ะ เออไม่มีอะไรเปลี่ยน เออ
เออ ชอบโดนด่า
เออเพราะเขาถามมาว่าเมื่อไหร่เราจะโตเราอยากตอบเขากลับไปว่าอะไร
ก็ตอนนี้ก็
เฮ้ย
ก็โตอยู่นะก็คือมันก็หมายถึงว่าเออแบบเออการทำงานอาชีพการทำงานมันโตอยู่
อ่า เราโตขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
หลังจากที่ตอนนั้น
แต่แต่สุดท้ายผมโตยังไงเขาโตกว่าครับ
โอ้โห
<laughs> ไม่บอกอายุเยอะแค่บอกเขาโตกว่าเฉยครับ เป็นรุ่นพี่ที่ทำงานมานานกว่ากว่าสิบปีแล้ว
เออ
ใช่ครับ
อยากไปท้าทายระบบ
จริงๆเรากลัวไหมเวลาเราพูดอะไรแบบเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวกูโดนอีก
เออแล้วท้าทายระบบเราแบบ เรารู้ไหมว่าเขาจริงหรือเขาล้อเล่น
ไม่รู้ครับ ไม่สนใจดีกว่าครับ
ว่า
ให้เขาด่ามาก่อน
เพราะว่าอยากโดน
ใช่โดนด่าอยู่แล้วครับ
เลิศ
ชอบความเจ็บปวด ได้เลยสักเต็มตัวชอบความเจ็บปวด
คือวิธีแบบนี้
เออ
ใช่ครับใช่ครับเรื่องปกติครับ
อ่ะระหว่างการที่เราไปสักกับโดนเขาด่าอันไหนเจ็บกว่ากัน
อันไหนสนุกกว่าเออ
ก็พอกันเลยครับ
โอ้โห
เจ็บพอๆกันครับ
เออ
แต่นั้นอยู่แป๊บเดียวแล้วก็หายไปไงแล้วก็ด่าใหม่อันนี้มันอยู่นานครับ
อ๋อ
อืม โอ้ ไว้ไว้ว่างๆค่อยเติม
แสดงว่าส่วนมากเขาไปเติมเกลเราไปเติมโฟ
<laughs> ฮะ
คนอื่นก็เติมเกลยังไงเราเติมโฟ
เฮ้ย พูดอะไรแปลกๆนะโฟนอะไม่น่าเติมได้ปล่อยเขาไปทางที่ดีเลยพี่ ปล่อยเขาไปเติมอะไรอื่นเถอะ